ก็ถือว่าเราก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับ แต่เรื่องของ ผลการเล่นนะครับ ด้าน วัดเรื่องของทางทักษะเองหรือกระบวนการเล่นเองเนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่ต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพราะว่าเราต้องแข่งอีกในสัปดาห์หน้านะครับ ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเรามีเวลา ทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราไปชิงแชมป์โลกครับ
แล้วทีมจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นไหมครับ หรือว่าเอาใช้ชุดนี้เป็นชุดหลักเลยครับ
ก็ต้องดูต้องดูองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ เรื่องของของความสมบูรณ์ด้วยนะครับ ก็เรามีเวลาอยู่เราก็ต้อง ดูพิเศษในเรื่องของการพิจารณาตัวเพื่อจะคัดเลือกไปนักกีฬาที่ไปชิงแชมป์โลกด้วยครับ
อ่าอย่างในแมตช์เนี่ยครับมีนักกีฬาดาวรุ่งเป็นดาวเด่นอย่างเช่นน้องโมเมที่เป็นกระแสโซเชียลนี่เป็นไงบ้างครับน้องโมเม
ก็เขาก็พยายามเล่นในเรื่องของมาตรฐานของเขาอะนะครับ เราก็พยายามดูในศักยภาพของนักกีฬาทุกคน นะครับ ที่เขาสามารถลงไปเล่นได้มากน้อยขนาดไหน แล้วเราก็ จะต้องใช้ประโยชน์จากเขาในเรื่องของการเล่นที่มีประโยชน์สูงสุดกับทีมนะครับ